ว้าว <laughs> ว้าว
สิบแปดปีอย่างฉันไม่มีอะไรเลยสักอย่างแต่เพราะมีรักแท้ในตลอดชีวิตคอยอยู่เคียงข้างฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนกับได้มีทั้งโลก แต่ตอนนี้ฉันดูเหมือนจะมีพร้อมทุกอย่างแต่กลับสูญเสียรักแท้ในวัยเยาว์ไปรอบข้างเงียบเหงาวังเวงไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย
ใช่ บ้านกับรถฉันไม่ต้องการ เอามันไปแปลเป็นเงินสดเถอะ แล้วก็ บริจาคให้มูลนิธิการกุศลหมดเลย ฉันได้ใบหย่าเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินจะถึงบ่ายสามวันนี้ที่เธออยู่
งั้นเธอทำเรื่องทุกอย่างแล้ว ฟูอี้ซิวเขาไม่เคยรั้งเธอไว้เลยเหรอ
ช่วงนี้เขาไม่ได้กลับบ้านเลย น่าจะเพราะคดีหย่าของเจียงเย่าหนิงใกล้จะขึ้นศาลแล้ว คงยุ่งมากมั้ง ฝูอี้ซิว ใบหย่านี่ให้คุณ ยังมีแฟลชไดรฟ์อันนี้ ข้างในบันทึกไว้ เจียงโย่หนิงยั่วยุฉันทั้งหมดเลย ฝูอี้ซิว ฉันส่งคุณไปเคียงข้างเจียงโย่หนิงเอง พวกคุณรักกันเถอะ รักให้สุดๆไปเลย ฉันจะค่อยๆดู อีกเดือนหนึ่ง อีกสามเดือน หรืออีกหนึ่งปี สามปีผ่านไป พวกคุณจะยังรักกันแบบเดิมอยู่ไหม
เธอจะไปไหนเหรอ เธอจะไปไหนเหรอ
ไปหาเพื่อนนะ
เพื่อนเหรอ แผลเธอยังไม่หายเลย
ไม่เป็นไรหรอก
งั้นก็ดี เธออยู่บ้านนานเกินมัวแต่หมุนอยู่กับฉันลองออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างก็ดีนะ
จะไปแล้ว งั้นบอกลากับเขาเถอะ คุณมีเวลาไหม ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย
ถ้าเธอมีเรื่องรอฉันยุ่งเสร็จตอนเย็นแล้วค่อยคุยนะคดีของโย่หนิงตามเวลาของเจี้ยโจวใกล้จะขึ้นศาลแล้วฉันยังมีเอกสารต้องจัดการ
ถ้างั้นไม่ต้องคุยแล้วก็ได้ คุณติดลูกประคำฉันอยู่กี่เม็ด คืนให้ฉันเถอะ
อะไรนะ
สิ่งที่คุณช่วยเจียงโย่หนิงบังหม้อน้ำร้อนลวก พาฉันไปเลือกสร้อยคอเพื่อจะไปให้เจียงโย่หนิง แล้วยังเรื่องงานในวันเกิดเจียงโย่หนิงอีก แล้วยังมีเรื่องไม่กลับบ้านหลายวันอีก
อืม ทำไมเธอกลายเป็นคนงี่เง่าแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย พอไหมฉันยุ่งมากไม่มีเวลามาฟังคำพูดเลี่ยนๆแบบนี้ เที่ยวให้สนุกนะ กลับบ้านให้ไวหน่อย
ไม่ ครั้งนี้ฉันจะไม่กลับมาอีกนะ ฝูอี้ซิว ลาก่อน ครั้งหน้าที่เจอกัน ฉันก็ไม่ใช่ภรรยาของคุณแล้ว แต่เป็นศัตรูของคุณต่างหาก วิเวียน
โยหนิง ดีใจด้วยนะ คดีหย่าของเธอ ชนะแล้ว
อีซิลดีมากเลยนะ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีเธอ ฉันไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไง
เออเออ
อีซิลฉัน ฉันแค่ตื่นเต้นเกินไปไม่ได้มีเจตนาอื่นเลย
ไม่เป็นไร
อีซิลช่วงนี้เธอเหนื่อยมากแล้ว ไม่งั้นให้ฉันเลี้ยงข้าวเธอเถอะไปกินข้าวปลาไหลที่พวกเรากินกันบ่อยๆนั่นแหละฉัน
ไม่ต้องหรอก ตอนเย็นฉันกับรั่วเวยมีเรื่องต้องคุย
อ่ารีบมากเหรอ
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย โยหนิงนัดฉัน ฉันไม่น่าจะปฏิเสธเธอได้นี่นะ โดยเฉพาะวันนี้ทั้งวัน ในหัวฉันเนี่ย คิดถึงเยอะที่สุด ดันเป็นรั่วเวย
อีซิลฉันยังอยากฉลองกับเธอให้ดีๆนะ ก็ฉันเพิ่งหย่ามาเอง อืม
<laughs> ก็ได้ เรามาฉลองกันหน่อยแล้วกัน
อืม ไปเถอะ อีซิล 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 วันนี้เธอเป็นอะไรไป
หืม
ฉันเรียกอยู่ตั้งนาน ทำไมถึงไม่ตอบล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
วันนี้เธอดูอารมณ์ไม่ดีเลย
จริงเหรอ
มีสิ เวลาที่เธอขมวดคิ้วนะ ตรงนี้จะมีรอยเล็กๆขึ้นมาเลยนะ
ที่รัก คุณอารมณ์ไม่ดีเหรอ
อืม เธอรู้ได้ยังไงอะ
เพราะคุณขมวดคิ้วไงล่ะ ตรงนี้มันจะมีรอยเล็กๆจางๆขึ้นมา
<laughs>
อีซิล นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไร
วันนี้เธอ ทะเลาะกับคุณหนูหนิงหรือเปล่า
เป็นไปได้ยังไงรั่วเวยนิสัยดีมากเลย ไม่เคยทะเลาะกับฉัน ถึงฉันจะทำให้เธอโมโห ก็ยังมีลูกประคำ ลูกประคำของฉัน ยังมีอยู่อีกเม็ดนี่นะ
ก็แค่ลูกประคำเส้นเดียวเอง อีซิล ให้ฉันซื้อเส้นใหม่ให้เธอเถอะ ยังไงของเก่าไม่ไป ของใหม่ไม่มา
ของเก่าไม่ไป ของใหม่ไม่มา
อีซิล เมื่อวันเกิดฉัน เธอบอกฉันว่า เธอมีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ก็น่าเสียดาย เธอไม่มีความสุข จริงๆแล้ว ฉันก็เหมือนกัน
分岔路口，我上头盼与渴求。渺小微弱，笑着在漂流，等待花间烟雨中。
一直到最后，当我更相信你，才明白这一切都只是曾经。我的心陪着你，把自己关紧。哦，不要说你还在，我不会相信。
หลังจากกลับบ้านแล้วฉันจะให้รั่วเวยเอาลูกประคำพวกนั้นคืนมาทั้งหมดเลย ไม่มีมัน ช่างไม่ค่อยชินเลย หืม
เพลงนี้ฉันอยากมอบให้กับผู้ชายที่ฉันรักที่สุดในใจ
I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, but only love can save. That's something only love can do.
อีซิล ฉันอยากจะกล้าทำเพื่อความรักสักครั้ง เธอยังอยากรับฉันไว้อยู่ไหม
我们的遗憾也总。
โยหนิง เธอ เธอพูดว่าอะไรนะ
อีซิล เมื่อก่อนไม่ว่าฉันอยู่ที่ไหน มักรู้สึกว่าในใจว่างเปล่า จนถึงฉันกลับมาและได้เจอเธออีกครั้ง ถึงได้รู้ว่าเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้อยู่ข้างๆฉัน
โยหนิง เราอยากขอเวลาคิดอีกหน่อย ขอโทษนะ ฉันไปก่อน เอ๊ะ รั่วเวย เธอยังไม่กลับมาเลย ทำไมล่ะ ฉันไม่ได้ตกลงโย่หนิงเลย ฉันชอบเธอมากที่สุดไม่ใช่เหรอ โอ้ย รั่วเวย ฉันคิดถึงเธอแล้ว
ไฮทุกคน ฉันหนิงรั่วเวยเองนะ กลับมาแล้วนะ
อ๋อ วิเวียน วิเวียน เธอกลับมาจริงๆด้วย ฉันนึกว่าเธอฉันฉันนึกว่าเธอจะไม่
เงียบไปตั้งสามปี ถึงเวลากลับมาแล้วล่ะ
ดีๆคืนนี้พวกเราจะเลี้ยงต้อนรับเธอ
ไม่ ฉันจะไปต้อนรับอาชีพสวยๆของฉันก่อน มีคดีให้ฉันทำไหม คืนนี้ กินกุ้งนะ
อืมไม่พักสักหน่อยเหรอ
ไม่พักหรอก
ได้ได้พอดีมีคดีหนึ่งยุ่งยากมากคดีพิพาทธุรกิจข้ามชาติเป็นบริษัทเทคโนโลยีในประเทศถูกเข้าซื้อมุ่งร้ายจากต่างชาติซึ่งพัวพันกับการแย่งชิงสินทรัพย์หลายพันล้านแถมคู่แข่งยังได้เชิญทีมทนายชั้นนำระดับโลก ประเทศไม่มีคนรับทำคดีนี้
ฉันรัก
ไม่คิดดูก่อนเหรอ
เธอไม่เชื่อฉันเหรอ
อืม มา
อีกสามวันขึ้นศาลสำหรับฉัน เวลาพอแล้ว
วิเวียน วันนี้เปิดศาลอย่าเครียดล่ะทำใจให้ปกติก็ดีเพิ่งกลับมานี่นะก็รับทำคดียากขนาดนี้เลย
ฉันไม่เครียดหรอก
<laughs> เป็นแม่บ้านมาตั้งสามปีแล้ว ตอนนี้กลับมายังคิดว่าเธอเป็นคนไม่เคยแพ้เหมือนเดิมเหรอ
งั้นก็คอยดูนะเดี๋ยววิเวียนแล้วก็จะทำให้เธอยอมรับโดยเต็มใจเลย
<laughs> ศาลมีคำตัดสินฝ่ายจำเลยปล่อยตัวโดยไม่มีความผิด
วิเวียนเธอนี่สุดยอดจริงๆตรรกะเป๊ะมากหลักฐานครบถ้วนไม่ผิดพลาดยังทำนายล่วงหน้าได้คำพูดของฝ่ายตรงข้ามตอนที่เขาจะโต้แย้งกลับมาเธอน่ะจับจุดอ่อนได้ชนะหมดเลย
พอแล้วนะเลิกทำได้แล้ว รีบเอาคดีให้ฉันต่อเถอะ
สุดยอดมากเลยนะคือแบบ
คุณวิเวียนกลับมาคราวนี้ก็ชนะคดียากขนาดนี้ได้เลย มีอะไรอยากบอกไหมคะ
หายไปสามปีสาเหตุที่กลับมาคืออะไรเหรอ
วิเวียนบอกเราหน่อยได้ไหมครับ
ฉัน วิเวียน กลับมาแล้ว ครั้งนี้ ฉันจะไม่ยอมถอยอีก
รั่วเวย รั่วเวย ทำไมยังไม่กลับมาอีก ฉันหย่ากับเธอไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย บล็อกแล้ว
叫人扑空，为何爱我这与我牢笼？
คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม